พวกเรา ใครมีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมครับ ถ้าพวกเราไม่มีอะไรที่จะเพิ่มเติม ผมก็ขอปิดประชุม ประเดี๋ยวเราไป ลาพระพันวษาด้วยกันครับ พวกเรามา พบกัน เรามาเกษียณพร้อมกัน สิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พวกเราลองหลับตาดูสิครับ
เมื่อไหร่คุณพี่จะมาสักทีเนาะ
แหมคุณพี่ไปราชการหัวเมืองฝั่งพระนครแค่ประเดี๋ยวเดียว อย่าทำเป็นคะนึงหาไปสิ เดี๋ยวจะไม่งามนะแม่หญิง
เจ้าก็คิดถึงนี่นา
อืมหมั่นไส้
ว้าวคุณพี่มาแล้วค่ะดีใจจัง
แม่หญิงพี่ อันนี้เป็นของฝากจากฝั่งพระนครนะ เป็นไอแอมแซนด์วิช วันนี้แหละจะอร่อยไปทั่วเรือนเราเลย
ขอบคุณเจ้าค่ะ คุณพี่มาเหนื่อยๆดื่มน้ำแก้กระหายก่อนนะเจ้าคะ น้ำนี้อีฉันไปลองมาจากต้นน้ำถ้ำหลวงเลยนะเจ้าค่ะ
ชื่นใจจังเลยขอบใจนะแม่หญิง อืม
นี่ค่ะน้ำไปรับมาจากหลังคาโบสถ์สิบวัดค่ะ
อืมชื่นใจได้แรงอกเสียเหลือเกินน้องหญิง เออ และนี่แม่นวลหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นขึ้นมาบนเรือนนี้เลย
สาว่าไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเจ้าค่ะ
สงสัยนักเรียนจะแชร์โลผิด ครูนวลเลยหาบ้านไม่เจอเจ้าค่ะ
สงสัยไปเมาทุเรียนอยู่แถวนาหม่องแล้วมั้งเจ้าค่ะเพราะว่าอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนอยู่มั้งเจ้าค่ะ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
นั่นสิเจ้าคะ ฝ่ายบุคคลสอบถามว่ายังไม่เห็นมาสแกนเจ้าค่ะ
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมคุ้นตาจังเลย นักเรียนปักหมุดไว้ที่นี่นี่นา แล้วนักเรียนไปไหนกันหมดเนี่ย เขาไปไหนกันหมด เอ๊ะ ทำไมการเยี่ยมบ้านสมัยนี้มันยุ่งยากจังเลย ไม่ทราบว่าเป็นยังไง เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เราจะไปทำสรุปรูปเล่มทำเรื่องเบิก ค่าหลงในการเยี่ยมบ้าน กับครูนันได้ไหมเนี่ย ทำไมการเป็นครูสมัยนี้มันยุ่งยากจังเลยอ่ะ อ้าว นั่นโรงเรียน อ้าว นี่วัดสะเกต แล้วเพื่อนเขาไปไหนกันหมด เราหลงมาแค่นี้เองเหรอ ความดันจะขึ้น โอ้ยปวดหัว
เป็นยังไงบ้างคะ ขุนปองจเด็จ หลวงอนันต์ จากการไปราชการหัวเมืองฝั่งพระนครเจ้าค่ะ
เด็กสมัยนี้ที่เราได้ไปพบมานะแม่หญิง เขาช่างดูน่าตื่นตาตื่นใจเสียจริงๆ
นั่นแหละท่านขุน ผมคิดว่ามันน่าตกใจซะมากกว่า เด็กฝั่งพระนคร หน้าตาแวววับคำพูดคำจา ก็ไพเราะเพราะพริ้งเสื้อผ้าหน้าผมก็สะอาดสะอ้านเรียบร้อยแต่เด็กเรือนเราเนี่ยก็น่าเป็นห่วงอยู่ ไม่แน่ใจว่าที่บ้านนั้นอาบน้ำ บ่อที่เป็นสนิมหรือเปล่า หรือไม่ที่บ้านอาจจะเลี้ยงนกแก้วมาคอมาหัวแดงแปลบมามันก็น่าเป็นห่วงนะ
อ๋อ
อันนี้เราก็น่าได้ต้องมาปรับนะในส่วนของเด็กเรือนเรานะเพื่อให้มันมีระเบียบมีวินัย
อืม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  ครับ
นะท่านขุน
ครับผม
แบบนี้ต้องให้แม่ครูต้อย ตรีวิทย์ จัดอบรมค่ายอัตลักษณ์แล้วล่ะ จัดตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ให้ดูดี มีจรรยางาม สมนามเรือนวรนารีเจ้าค่ะ
อืม ก็เป็นความคิดที่เข้าท่าดีนะ เดี๋ยวก็จะได้ไปบอกคุณครูแม่ต้อยติวิทย์ให้ทำโครงการเสนอ ทางท่านขุนมาเผื่อว่ายังไงเราก็จะได้ช่วยกัน พัฒนา นะแต่ก็ ตอนนี้ ให้วังวังแกสักหน่อยนะ อย่าใส่แกมากแรง เครื่องแกทำท่าจะรวน เราวังวังแกสักหิดนะ นะ อย่ามืดแกเชียวละ
ท่านขุนคะ ในเรื่องของความคิดความอ่าน ฝีไม้ลายมือของเด็ก พระนครกับของเด็กเรือนเราพอจะสู้เขาไหวไหมเจ้าคะ
อืม ก็ที่ไปเห็นทางฝั่งพระนครเขามานะ เขาจะใช้อะไรนะ โมเดิร์นโมเดิร์น ท่านขุน
น่าจะไม่ใช่นะคุณหลวงอนันต์เขาจะเรียกว่า โมเดลไอศครีม
หืม แน่นะท่านขุน
เนี่ยก็อยากจะนำมาใช้ในเรือนเราอยู่ วันก่อนได้มีโอกาสแวะไปที่ เรือนขุนสำเร็จวิทยาการและก็ได้ไปพบเจอกับ คุณครูโรเบิร์ตดาวลูกไก่ นี่แหละก็จะนำมาประยุกต์ใช้ ในรูปแบบของ ไอศไอศกรีมโมเดล
มันถูกต้องแน่นะท่านขุน
ครับไอศกรีมโมเดลเพื่อให้เด็กนักเรียนในโรงในเรือนเรานี่จะได้มีความรู้ที่ดีขึ้นครับ
เออก็น่าสนอยู่นะท่านขุน
แล้วในเรื่องระเบียบวินัยล่ะคะ เด็กฝั่งพระนครเหมือนกับเด็กเราไหมคะ ในเรื่องของการรับประทานอาหาร เพราะเด็กเรือนเราเนี่ยค่ะ เก็บเกลี้ยงเลยค่ะ
เป็นอย่างนั้นหรือ แม่พรศิริ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับเรือนเรานะ แต่บางครั้งเนี่ยเห็นที่อื่นนะคำว่าเก็บเกลี้ยงนี่นะ มีการนำไปใส่ถังขยะหรือไม่ก็ไปซ่อนไว้ที่กำแพง
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะท่านขุนนะ เพราะในแต่ละปีก็ไม่เห็นแม่ครูแตงไทยเนี่ย เขียนของงบประมาณของทางราชการ เพื่อที่จะขอซื้อถ้วยจานชามช้อนเพิ่มเลย นะก็ต้องชื่นชม
รู้สึกว่าตอนนี้ เรือนเราเด็กจะว่านอน สอนง่าย เจ้าค่ะ
ก็เห็นอยู่นะแม่ศรีสุดาจันทร์ ในเรื่องของการ ว่านอนสอนง่ายของเด็กในเรือนเราเนี่ย แต่ก็อยากจะให้ ลดลงหน่อยในเรื่องของการว่านอน แล้วก็คงไว้ซึ่งการ สอนง่ายอยู่นะ
ดีมากดีมากเจ้าค่ะ สำหรับประเด็นนี้อีฉันจะนำเรื่องไปเรียนกับแม่ครูบุญอุ้ม
อืม
แม่ครูประไหมศรี พ่อครูเศรษฐาวุฒิเจ้าค่ะ
อืม
แม่ครูเข็มทองจะไปกับอีฉันไหมคะ
ไปด้วยเจ้าค่ะ และแม่ครูแจ่มศรีจะไปกับเขาด้วยไหมเจ้าค่ะ
จะไปไหนคะ
จะไปหาแม่ครูบุญอุ้มด้วยกันไหมเจ้าค่ะ
อืม
จากที่เราได้มาพูดคุยกัน ในวันนี้ เราก็เห็นได้ว่า สิ่งที่เราไป ดูงาน ทางฝั่งพระนครมา เราก็คงจะได้นำมาปรับใช้กับที่เรือนวรนารีของเรา แต่ในส่วนตรงนี้นั้น มันจะ ให้ใครคนใดคนหนึ่งทำก็คงไม่ได้นะท่านขุน
ครับ
พวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกัน นะเพื่อพัฒนา เรือนของเราให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามปรัชญาโรงเรียน จรรยางามความรู้ดี มีวินัยใฝ่คุณธรรม ซึ่งทุกๆฝ่ายทุกๆคน ก็ได้ทำกันอยู่แล้วแต่เพียงแต่จะทำอย่างไร ให้มันบรรลุเป้าตามที่เรามุ่งหวัง และที่สำคัญ ที่อยากจะฝากก็คือในเรื่องของคติพจน์ ที่เด็กในเรือนเรา ท่องจำกันอยู่ทุกเช้า ให้นำมาสู่การปฏิบัติให้บังเกิดผล ก็คือนิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญู กตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ทำอย่างไร ที่ให้เด็กใน เรือนเรา มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งเป็นการเสริมสร้าง คุณลักษณะความเป็นคนดี ให้กับเด็กในเรือนของเราเพื่อเด็กในเรือนของเรา จบออกไปอยู่ที่ไหนแล้วจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพ ทั้งในเชิงความรู้คุณธรรมจริยธรรมจรรยามารยาท ฝากพวกเราทุกคนได้ช่วยกัน
ก็ใช่แล้วตามที่หลวงอนันต์ชำนาญกิจได้กล่าวมา แต่ยังมีสิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ก็คือพระราชดำรัส ขององค์สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า ครั้งเสด็จมาเปิด โรงเรียนวรนารีเฉลิมดังความว่า
อนึ่ง เธอมีความประสงค์ให้ฉันมาเปิดโรงเรียน และขอให้ตั้งนามด้วย ฉันขอให้นามโรงเรียนว่า วรนารีเฉลิม ขอให้มีความเจริญมั่นคงไปชั่วกาลนาน ทั้งบรรดากุลสตรีที่มาเล่าเรียนจงอย่าเรียนแต่หนังสือ ให้เรียนทั้งการเย็บปักถักร้อย และการบ้านการเรือน ตลอดจนการสุขวิทยา เพื่อพยาบาลครอบครัวและผู้อื่นได้ด้วย
อืมท่านขุน เราเกือบลืมไปหนึ่งเรื่องนะ อย่าลืมการประเมิน วอ พี เอ นะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเขาจะส่งข้อตกลงกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะส่งกันไม่ทันอีกนะอย่าลืมนะพวกเรา
ท่านคุณหลวงอนันต์ จากที่ได้ร่วมงานกับท่านนี่ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ในอนาคตชาติข้างหน้าเนี่ย ท่านต้องมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และได้เป็นเจ้าคนนายคนอย่างแน่แท้เลย
ขอบคุณมากขอรับคุณหลวง
ครับ
ถิ่นนี้เป็นของเรามั่นใฝ่ฝันศึกษาวิชา ยินดีที่เราได้มาเพียรศึกษา วิชาใส่ใจ ซาบซึ้งบุญคุณครูที่ เพียรชี้แนวทางวิไล ให้มีความรู้กว้างไกล คุณอันใด จะมาเท่าทัน
ถิ่นนี้เป็นของเรามันใฝ่ฝันศึกษาวิชา ยินดีที่เราได้มาเพียรศึกษาวิชาใส่ใจ ซาบซึ้งบุญคุณครูที่เพียรชี้แนวทางวิไล ให้มีความรู้กว้างไกลคุณอันใด จะมาเท่าทัน จำจากไปแสนเศร้า ถึงคราวเราจากกัน โอ้เราหรือไทยโศกสัน เหลือรำพันความอาลัย จากแล้ววงพักแสนงามด้วยความตื้นตันฤทัย แม้เราจากไปหนใด สิ่งเตือนใจ คือวงพักเอ่ย จำจากไปแสนเศร้า ถึงคราวเราจากกัน โอ้เรา หรือไทยโศกสัน เหลือรำพันความอาลัย จากแล้ววงพักแสนงามด้วยความตื้นตันฤทัย แม้เราจากไปหนใด สิ่งเตือนใจ คือวงพักเอ่ย วงพักของเรางามเด่น ที่ เป็นเครื่องหมายร่วมกัน ดังเช่นความดีที่เราร่วมใจสร้างสรรค์ ยึดถือมั่น ไม่จางจากวงพักไป เป็นเหมือนดังเช่นดวงมณี ส่องชีวีให้ความสดใส กรมท่าขาวเอ่ยที่เคยร่วมใจ ตลอดไป ไม่ลืม
Record ครับ สามสองหนึ่ง อย่าเพิ่งหลับตาครับ เดี๋ยวผมบอกหลับตานะ โอเคครับมองที่ผมก่อนนะครับ
มันอดเราหัวเราะไม่ได้ตรงนี้
มันยุ่งยากที่พี่บอก
มันยุ่งยาก
มันต้องเจออะไรบ้างแล้ว
โมจังไงพี่เดินนี่พี่ว่าตรงนี้ไม่โม
นั่นแหละถูกแล้วมันมันเข้าเลยพี่มันโอเคกว่าเดินเรียบร้อย
เนี่ย
แต่ว่าพี่คาดดีๆนะ
อันนี้มันมันมากไปใช่ไหมนี่มัน
ไม่ไม่ได้ได้
มันมากไปเพื่อนเขาหายไปไหนกันหมดเดี๋ยวเพื่อนเขาหายไป เพื่อนเขาหายไปไหนเราหลงแค่นี้เองเหรอความดันจะขึ้น เอาเพื่อนขึ้นก่อนนะ
มองบนท่าครับยิ้มครับ ไปเรื่อยๆเลยครับมองบนท่าครับยิ้มครับ
เมื่อไรคุณพี่จะมาสักทีเนาะ
แม่อย่าทำ
เป็นตอนไหน
เป็นไม่ได้
พี่เบนตอนไหน
เดี๋ยวอะไรตอน
เป็นไม่ได้
มันไส้ไปเลยนะ มันไส้เลย
เอออันนี้พี่ทำมานั่นนี่
ได้ไหมภาษาไทยออกมาได้นะ
ครับ ครับ
ใช่
ครับ
ไปเลยคุณหลวง เต็มเกือกคุณหลวงเลย
ที่อะไรอ่ะ
ชิงว่า
เอาเช็ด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 
ไม่มี
ไม่คอยว่าคอยว่าเช็ดเช็ดนี่ก่อน ไอ้ตุ้งเวลาจะกินยัง มาว่ามาว่ามา
โอเคครับ
ชื่นใจจังเลยขอบใจนะไม่หญิง
นี่ค่ะน้ำไปรับมาจากหลังคาโบสถ์สิบวัดค่ะ
นี่เป็นน้ำจากหลังคาโบสถ์นะ มาจากสิบวัดเลยนะ จากหลังคาโบสถ์สิบวัด
ไม่ไหวจังหลับไอ้นี่ทุกจังชื่อดาบได้เออดาบ
สิฝ่ายบุคคลก็ตามอยู่ว่ายังไม่
ตกใช่ไหม เป็นคนโตใช่ ขออนุญาตคัดก่อนครับเก็บเก็บเก็บ
เอาไปไป โอเคไหม
เสียงเข้า เต็มเต็ม
เก็บเกลี้ยงเลยค่ะ เพราะเด็กเราเก็บเกลี้ยงเลยค่ะ เก็บเกลี้ยงเลยค่ะ
แล้วครูสมศรีจะไปกับเขาด้วยไหมเจ้าค่ะสมศรีจะไปกับสมศรีจะไปกับสมศรีจะไปกับเขาด้วยไหมเจ้าค่ะ
แรงแรง แรงเกิน
โอ้ไปถึงก็ได้
เก็บเก็บสักนิดรอ
ใช่ใช่
ทีมงานการรู้ก็ได้
ขอขออีกทีนะครับ
เออ แล้วมี แล้วมี
มี
จะรู้กันเดียว
ไม่อยู่ ได้ยินเสียงเนี่ยชัดเจน ไม่อยู่ครับผม
เดี๋ยวไปผักที่เริ่มได้ให้เร็วเลย
แก้ว
เดี๋ยวไปผักที่เริ่มได้
เออ แล้วมี แล้วมีแล้ว
แม่ แม่นวล แม่นวลแม่นวล
แม่นวล
ไปไหน
จะไปไหนคะ
จะไปหาแม่ครูบุญอุ้มไหมเจ้าค่ะ
กูไม่ต้องมองกล้องครับกูไม่ต้องมองกล้องครับ
ตีภาพอยู่เลย
ดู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 
ดูปีดาดิเล่นปีดา
รวยรวย
อร่อยแก๊สก้าเลย
เอาไว้ติดโรค
ชอบแบบ
อ่ะพลิกละกดร้อยพลิกนี่แหละเล็กไม่ได้ร้อยพลิก
กูมาทางนี้ก็ได้ครับมาทางนี้ก่อน
ไปด้านข้าง
โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
สามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชู ชาติเชิดพระศาสนา จักวัฒนาปลากดเกียนฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแผ่น
โอเคเรียบร้อยครับ
เลี้ยงเอาโอเลี้ยง ข้าวมันไก่ไม่ต้อง ช่วยหนูด้วย
หลังหลังเกษียณนะครับครูไม่เอานะครับครู
เกษียณเอา
เกษียณหกเจ็ด Let's go.
หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแค่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหา